นะครับ โอ้โห เสียงกรี๊ดกร๊าดมากมายนะฮะตอนนี้ก็น้องๆพร้อมหรือยังครับ พร้อมยังครับ นะครับ ก็โอ้โห ตอนนี้นะครับ น้องเนี่ยเตรียมความพร้อมเป็นอย่างยิ่งแล้วนะครับ ก็ผมสาก็คือสามารถมอบลำดับพิธีการต่อไปให้กับทางโรงเรียนได้เลยใช่ไหมครับ ครับผมลำดับต่อไปนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ มอบหน้าที่พิธีกรนะครับ ให้กับทางโรงเรียนสนามบินนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้โครงการห้องเรียนพิเศษ English Program นะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำนักเรียนมาแสดงความสามารถด้านต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ ดิฉันนางภักจิราเนื่องภักดี หัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ English Program โรงเรียนสนามบินค่ะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะคะ และก็
Hello everyone, my name is Mister Matthew Kent and I am a foreign teacher at Sanam Bin School. Nice to be here.
ค่ะ เราทั้งสองคนรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาแสดงความสามารถ พานักเรียนมาแสดงความสามารถให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะคะ และรู้สึกดีใจมากเลยที่พ่อแม่พี่น้องนะคะ อุ่นหนาฝาคั่งนะคะ มาให้กำลังใจคณะเราในวันนี้ค่ะ
Oh, I feel honored and excited to be here tonight, guys. We've got a really nice show for you.
Thank you, Teacher Matthew. I'm excited too. ตื่นเต้นนะคะ รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้นะคะ นักเรียนห้องเรียนพิเศษ English Program ของเราจะมาแสดงความสามารถด้านต่างๆ ให้ท่านผู้ปกครองได้รับชมนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำห้องเรียนพิเศษ English Program ขออนุญาตแนะนำห้องเรียนพิเศษ English Program โรงเรียนสนามบิน ให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ English Program โรงเรียนสนามบินได้เปิดทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาจนถึงตอนนี้นะคะ เปิดเรียนระดับชั้นละ สอง ห้องเรียน ห้องเรียนละ สามสิบ คน ระดับชั้นละ สอง ห้องเรียนค่ะ ในแต่ละห้องเรียนมีครูประจำชั้น สาม ท่านต่อ หนึ่ง ห้องเรียน ก็คือครูประจำการ ครูชาวต่างชาติ และก็ครูผู้ประสานงานค่ะ
So the English Program Special Class Project began teaching activities in the academic year of two thousand eighteen. The program covers students from grades one to six, with each classroom accommodating thirty students. There are two classrooms per grade, totaling twelve classrooms. Each classroom is supported by a team of three teachers, including a homeroom teacher, an international teacher, and a coordinator. The program is overseen by Mister Tanawat Tanakama. He's the director in charge.
ค่ะบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการธนวัฒนคำมานะคะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนสนามบินค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ท่านผู้อำนวยการเป็นห่วงด้านความปลอดภัยของนักเรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็เลยติดตั้งประตูนิรภัยเพื่อที่จะสแกนคนเข้าออกในอาคารเรียนนะคะ โดยการติดตั้งประตูนิรภัย ถ้าใครจะเข้าออกในอาคารเรียนนั้นได้ จะต้องสแกนใบหน้าและพิมพ์ลายนิ้วมือเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปในอาคารเรียนหลังนั้นได้นะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียน English Program ของเราได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมสำหรับนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ สี่ กิจกรรมด้วยกันเลยนะคะ มงลงค่ะ ปีนี้มงลงจริงๆนะคะ สี่ กิจกรรมค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือ Impromptu Speech ของช่วงชั้นที่หนึ่ง ระดับชั้นป หนึ่ง ถึง สาม ชนะเลิศก็คือเด็กหญิงเซียนาโมซิยาไพรส์นะคะ กิจกรรมที่สอง Impromptu Speech ช่วงชั้นที่สอง ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก เด็กชายภาสกรเครือหงส์ค่ะ กิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรม Storytelling ของนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่ง ป หนึ่ง ถึง สาม ก็คือเด็กหญิงพัชมนรัตนวรรณนะคะ และกิจกรรมที่สี่คือการแข่งขัน Crossword ของระดับช่วงชั้นที่สอง ระดับป หนึ่ง ถึงป หก นะคะ ขออภัยค่ะ ระดับประถมศึกษานะคะ ป หนึ่ง ถึงป หก ก็คือเด็กชายประภาวินสายแสน และเด็กชายธีรศาสตร์นิยมบุญค่ะ
In the academic year of two thousand twenty-three, students from the English program participated in the English Language Skills Competition and collectively won four championships. The awards were received in the following categories. They were, number one, the impromptu speech activity for grades one to three. Number two, impromptu speech activity for grades four to six. Number three was the storytelling activity, and that was for grades one to three. And finally, number four was the crossword competition, grades four to six.
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการห้องเรียนพิเศษ English Program เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ ก็คือว่านอกจากเราจะส่งเสริมทักษะด้านวิชาการแล้ว ทางโครงการของเรายังส่งเสริมความสามารถด้าน ไอ ซี ที นะคะ ซึ่งจะมีห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ความเร็วสูง แล้วก็ส่งเสริมความสามารถด้านดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ซึ่งวันนี้โครงการของเรามีวงดนตรีประจำอาคารเรียนของเราก็คือ S เอ่อ อี พี เอส เอ็น บี Band นะคะ จะนำมาโชว์แสดงความสามารถในวันนี้ด้วยนะคะ การโชว์เดี่ยวคีย์บอร์ด การเต้น cover dance ค่ะ เราส่งเสริมให้เรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ เรียนดีมีความสุขค่ะ
In addition to promoting academic skills, the English program at Sanambin School also enhances I C T, information and communication techno- technology abilities. The school has a computer laboratory equipped with high-speed internet Wi-Fi. Furthermore, the program encourages skills in music and fine arts. Today, the English program presents students with musical talents in an international music band format, featuring solo keyboard performances and cover dance pre- presentations. We invite everyone to enjoy the show here today.
ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับการแสดงในชุด English Program สนามบิน School Show นะคะ ตามลำดับดังนี้นะคะ ก็คือ Cover Dance Show แล้วก็การพูดในที่ชุมชน Impromptu Speech การเล่านิทาน Storytelling การแสดงเดี่ยวคีย์บอร์ด แล้วก็วงดนตรี อี พี เอส เอ็น บี Band ค่ะ โดยอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการธนวัฒน์ธนคำมา ผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบิน ฝึกซ้อมโดยคณะครูและบุคลากร English Program ทุกท่าน ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Please enjoy the show, everyone, and good luck. Thank you.